Ay, pop the trunk, I open up. I sold my soul a good price. Out of sight, my hoe got talent.
คลิปนี้เราจะมาพูดถึง อีเวนต์ Raid Boss นะครับผมการจู่โจมของ Doven Wolf นะครับก็เป็นอีเวนต์ตี Raid Boss นั่นเองนะขออภัยด้วยนะครับผมที่ผมออกอีเวนต์มาช้านะครับออกคลิปมาช้าก็ ติดธุระด้วยนะครับผมแล้วก็มีการแบบว่าค้นหานะก็ค่อนข้างที่จะเหนื่อยนิดนึงนะครับ โอเคเรามาดูของรางวัลกันก่อนนะว่ามีอะไรกันบ้างนะครับผม อ่ะในเรื่องของของรางวัลนะครับอ่ารอบนี้เขาเอาอะไรมาให้บ้างชิ้นส่วน custom นะครับผม ก็จะมีป้องกัน beam บวกสามนะอ่ามีอะไรอีก โจมตี beam บวกห้านะครับ อ่าแล้วก็ ไหนอีกอันหนึ่งโจมตีวัตถุบวกห้านะครับผมอ่าก็ได้มากันประมาณนี้นะครับผม ส่วนรางวัลแต้มนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่ามีอะไรกันบ้างนะครับแต่ว่าอีเวนต์ Raid Boss เนี่ยก็จะไม่ได้มีของรางวัลแต้มอะไรที่เกี่ยวกับเอ่อของข้างนอกนะครับเนี่ยส่วนใหญ่นะก็จะมีพวกไอเทมที่เกี่ยวกับพวกของ Raid Boss นะครับผมอ่าการตี Raid Boss อะไรพวกเนี้ย อย่างไอเทมเพิ่มพลังโจมตีธาตุวัตถุแบบนี้นะครับผมเออเพิ่มพลังโจมตี beam เพิ่มพลังโจมตีวัตถุอะไรประมาณนี้อ่าลด beam ลดวัตถุนะครับผม ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ โอเค อ่ะสุดท้าย มีอะไรไหมเลื่อนลงไปข้างล่างสุดนะครับผม อ่าก็จะมีถัง อี เอ็น อเนกประสงค์นะครับแล้วก็ใบรี skill ดาวม่วงนั่นเองนะครับสำหรับอ่าไอเทมเนาะต่อมานะครับผมใช้แต้มแลกของนะครับ ในส่วนของแต้มแลกของนะครับผมอ่าจะมีตั๋วรางวัลของอ่าการจู่โจม Doven Wolf ด้วยนะครับผมอยู่ที่ หนึ่งแสน แต้มนะครับแล้วก็ผู้เล่นสามารถจะหาไปหาไปไขว่คว้าอยู่ในอ่าในโหมด Very Hard ขึ้นไปนะครับก็จะมีเนาะส่วนเพชรนะครับผมรอบนี้เขาก็ให้มาอยู่ที่ สิบ เม็ดนะครับถัดมานะครับผมก็จะเป็นแปนทองนะครับผมถัง อี เอ็น อเนกประสงค์นะแล้วก็ ใบรี skill ของนักบินนะครับ โอเคก็เป็นของเดิมๆแล้วนะครับผมอ่าเลื่อนมาก็จะเจอถัง อี เอ็น นะครับผม ถัง อี เอ็น อันนี้ก็แล้วแต่ผู้เล่นเลยนะครับผมอ่าสำหรับผู้เล่นที่ตามหาถัง อี เอ็น เนาะในนี้ก็มีให้นะครับผมอ่าค่อนข้างเยอะนะ อ่าผมเชื่อว่าถ้าผู้เล่นท่านไหนเล่น Raid Boss อะยังไงก็แลกหมดอยู่แล้วนะครับผมส่วนนักบินนะครับนักบินก็จะเป็นนักบินคนเก่านะครับผมอ่าเราสามารถที่จะมาซื้อตรงนี้ได้นะครับอ่าสำหรับผู้เล่นที่ไม่มีนักบินนะครับผมก็ เหมือนเดิมนะคือติดไว้อย่างละหนึ่งคนนะครับถ้าหากว่าไม่มีก็อย่าลืมแลกกันด้วยนะครับต่อมาก็จะเป็นเหรียญตาของนักบินเสริมนะครับผมซึ่งจะมีเหรียญตาเลเวลหนึ่งนะแล้วก็ไอเทมอัพเวอร์ชันนะครับผม อ่าปิดท้ายด้วยฮาโลนะครับฮาโลตั๋ว อี เอ็กซ์ พี ของโมบิสูตแล้วก็เหรียญ coin นั่นเองนะครับ ถัดมานะครับผมเรามาดูตั๋วรางวัลของ Doven Wolf กันบ้างนะว่าเขาสามารถแลกอะไรกันได้นะครับผมเริ่มแรกเลยก็จะเป็นอ่าดาวม่วงนะครับดาวม่วงเนี่ยของ Mobile Suit ห้าดาวจะใช้ตั๋วรางวัลในการแลกคือสี่ใบนะครับผมเมื่อเราเลื่อนไปเรื่อยๆนะครับเราก็จะเห็นว่ามันมี ดาวม่วงของ Mobile Suit ระดับสี่ดาวด้วยนะครับผมใช้ตั๋วแลกก็คือสองใบนั่นเองนะและสุดท้ายนะครับก็จะมี เอ็ม เอ ด้วยนะครับซึ่ง เอ็ม เอ ก็จะมีมาให้แค่สองตัวนะครับผมก็ใช้ตั๋วในการแลกคือสองใบเช่นเดียวกันนะครับ ต่อมานะครับผมก็จะเป็นใบปลดช่องนักบินเสริมนะครับผมใบปลดช่องนักบินเสริมเนี่ยถ้าเป็นในระดับห้าดาวเขาก็จะใช้ในการแลกคือสี่ใบเช่นเดียวกันนะครับส่วน Mobile Suit ระดับสี่ดาวนะครับอ่ะพอเราเลื่อนไปเรื่อยๆนะก็ อ่าเยอะหน่อยนะครับผมเดี๋ยว สักครู่โอเคพอเราเลื่อนมาเรื่อยๆนะครับจะเห็นว่าระดับสี่ดาวเนี่ยใช้แค่ใบเดียวในการแลกนะครับผมเออส่วนใบปลดช่องนักบินเสริมของ Mobile Armor ก็ใช้หนึ่งดาวเช่นเดียวกันนะครับผมต่อมานะครับก็จะเป็นในหัวข้ออื่นๆแล้วนะครับผม ในส่วนของหัวข้ออื่นๆนะครับจะมีเศษดาวม่วงมาด้วยนะอ่าเศษดาวม่วงก็จะได้แลกแค่ใบเดียวนะครับผมใช้ตั๋วรางวัลในการแลกคือสองนะครับสองใบนะแล้วก็จะมีใบรี skill ดาวม่วงแบบสี่ดาวนะครับผมเออใช้ในการแลกก็สิบใบนะครับอ่ะแล้วก็ลดหลั่นมาเรื่อยๆนะครับผมเออต่อมาก็จะเป็นแปลนของ Mobile Suit ห้าดาวนะครับซึ่งเราสามารถแลกได้แค่ตัวละหนึ่งครั้งนะครับผมอ่าหนึ่งครั้งในการแลกเราก็จะได้มาทั้งหมดสิบแปลนนะครับแล้วก็ใช้ตั๋วในการแลกก็สิบใบเช่นเดียวกันนะครับผมอ่าถ้าผู้เล่นท่านไหนนะครับกำลังมองหาอยู่ก็ลองเลื่อนๆดูนะครับผม ต่อมานะครับผมเรามาดูทีมวิธีการเคลียร์กันนะครับผมซึ่งใน โหมดของ Very Hard โหมด Rare แล้วก็โหมด Super Rare นะครับผมผมจะใช้ ทีมสี่ดาวเหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็เซตเดียวจบด้วยนะครับ เซตนี้เลยนะเซตเดียวเสียวทั้ง raid นะครับผมเออประมาณนี้นะเอาละเรามาดูกันนะครับผม เอ่อเริ่มจาก เอ็ม เอ นะครับ เอ็ม เอ เนี่ยผมขอแนะนำว่าให้สร้าง deck ขึ้นมานะครับผมโดยที่ อ่าเน้นนะ เน้น deck เลยอ่า โอเคถ้าเป็นไปได้เนี่ยอยากจะให้จัดแบบนี้นะครับเอ่อถ้าหากว่าผู้เล่นท่านไหนมี เอ็ม เอ ครบนะครับผมเออจัดแบบนี้เลยนะมันจะมีความสามารถก็คือว่าจะทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยที่มีการชำนาญในเรื่องของอวกาศนะครับผมเออจะกลายเป็นรูปสามเหลี่ยมทันทีนะครับแล้วก็จะทำให้ทีมของเราอ่ะเออที่มีการชำนาญบนอวกาศนะครับผม เอ่อตัวไหนที่ไม่มีการชำนาญบนอวกาศนะตัวนั้นเนี่ยคือจะมีการอัพขึ้นมาแบบดีเยี่ยมนะครับเออก็ได้รับโบนัสว่างั้นเถอะนะ แล้วก็มีเรื่องของการฟื้นฟู อี เอ็น นะครับประมาณนี้นะอ่าสำหรับ deck นี้นะครับผมก็หลักๆเลยนะครับหัว head เนี่ยจะเป็น Knight Gundam Statement Orchid นะครับผมเอ่ออันนี้เขาก็จะใช้ท่าไม้ตายที่มีการอ่าฟื้นฟู อี เอ็น นะครับผม ในส่วนของการเล่น raid boss นะครับอ่าตรงเนี้ยมันจะไม่มีประโยชน์นะก็คือเพิ่มพลัง critical damage นะครับผมตรงนี้ไม่มีประโยชน์เพราะว่า raid boss เนี่ยเขาบล็อก ในส่วนนี้ไปอยู่แล้วนะครับอ่าเพราะฉะนั้นเราจะเล่นอ่า critical ไม่ได้นะครับผมของ raid boss นะแต่ว่าเราจะได้ประโยชน์ตรงฟื้นฟู อี เอ็น นะครับแล้วก็ได้ประโยชน์ตรงเพิ่มความเสียหายจากการโจมตี beam นะครับ โอเคอันนี้ได้ประโยชน์มากๆต่อมานะครับผมเรามาดูที่ mobile suit กันนะครับผม mobile suit เริ่มแรกเลยนะก็นี่เลยนะครับผมอาคาชกิชิรานุยนะครับก็ใช้ท่าไม้ตายที่สองนะครับ อ่าประโยชน์ของอาคาสกิชิรานุยนะครับผมที่ผมนำมาใช้นะอย่างแรกเลยนะครับผมก็จะเป็นเรื่องของอ่าเพิ่ม barrier คุ้มครองนะครับ barrier คุ้มครองเนี่ยมันจะเป็น skill ธรรมดาที่สองนะครับผมซึ่งเขาจะติดสถานะให้กับ mobile suit ที่ เอช พี ต่ำที่สุดในณเวลานั้นนะครับผม อ่าแล้วก็จะมีการติดเคาน์เตอร์ลำแสง beam ด้วยนะ raid boss รอบนี้มันจะมีแต่เล่นโจมตี beam นะครับอันเนี้ยค่อนข้างที่จะเหมาะนะอ่าแล้วก็ เหตุผลที่ผมใช้ท่าไม้ตายที่สองนะครับก็คือจะไปเล่นในเรื่องของ chain นะครับผมเออเราจะอัพ chain ให้มันเยอะๆนะเพื่อที่จะให้อ่าตัวทำ damage ของเราเนี่ย นำ chain ไปใช้นั่นเองนะครับแล้วก็มีเรื่องของการ โจมตีโดน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็โจมตีแล้วติดสถานะดาวพลังโจมตี ของฝั่งตรงข้ามแบบ chain ด้วยนะครับล้างพลังโจมตีที่ถูกเพิ่มเข้ามาก็ล้างของฝั่งตรงข้ามออกไปด้วยนะครับผมเออประมาณนี้นะแล้วก็มี มีการล้าง critical หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับซึ่งก็ไม่ค่อยจะมีประโยชน์สักเท่าไหร่นะเรื่องของการล้าง critical นะครับแต่ก็ดีนะครับบอกได้เลยว่าดีนะ โอเคต่อมานะครับผมบอกได้เลยว่า ชิรานุยตัวเดียวเอาไม่อยู่นะครับอ่าตัวที่สองนะครับผมผมก็จะเล่นตัวนี้มาเลยนะสายป้องกันนะครับผมชิรานุยเนี่ยเขาจะเล่น barrier คุ้มครองนะครับส่วนกันดั้มเดดไซส์นะครับผมผมจะใช้ท่าไม้ตายที่หนึ่งนะจะเอาเรื่องของการบล็อกศูนย์ความเสียหายแล้วก็ลดความเสียหาย ใส่เข้ามานะครับเออใส่เข้ามาใน Death Scythe นะครับผมก็ Death Scythe เนี่ยถ้าหากว่าเราเล่นแบบเอ่ออัพเต็มหกดาวนะครับ คือเขาจะมีการบล็อกอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน นะครับผมแล้วก็อ่าลดความเสียหายอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นระยะเวลา สิบสอง วิซึ่งมันจะทันนะครับอ่าตัวหนึ่งเล่น barrier ตัวหนึ่งเล่นบล็อกนะครับผมอ่ามันก็จะจะค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ raid boss รอบนี้นะครับผมเราจะไม่สามารถเล่นกำแพงเหล็กได้นะครับเพราะฉะนั้นผมก็ต้องใช้ลักษณะนี้นะเออ barrier กับบล็อกเข้ามาร่วมนะครับผมอ่าต่อมานะครับก็จะเป็นตัวทำ damage นั่นเองนะครับผมอ่าทำ damage นี่จะเป็นสายรอบด้านนะตัวเดียวเสียวทั้ง raid นะครับก็จะเป็นซูซานโนโอะนะครับผมถ้าไม่ตายที่สองนั่นเองนะอันนี้เรารู้กันอยู่แล้วนะครับผมว่าซูซานโนโอะเนี่ยค่า status เขาไม่ได้แรงนะครับแต่ว่า skill เขาโคตรแรงนะครับผมขนาดว่าไม่ได้โจมตีแบบติด critical นะเขายังแรงเลยอ่ะเออยังเล่นกับ raid boss รอบนี้ได้นะครับอ่าแล้วก็มีเรื่องของการไล่ตามนะครับผมเออไล่ตามอะไรพวกนี้ด้วยนะซึ่งมันจะดีมากๆนะครับเพราะว่าเป้าหมายของเรานะตั้งแต่ very hard rare แล้วก็ super rare นะครับผมเป้าหมายเนี่ยมันจะเป็นประเภทรอบด้านนะครับทั้งสามโหมดเลยนะเออไอตัวเนี้ยมันจะโจมตีประเภทรอบด้านเนี่ยแรงขึ้น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็บวกกับมีเรื่องของการอ่าเพิ่มพลังโจมตีแบบ chain เข้ามาด้วยนะครับผมนี่แหละเหตุผลว่าทำไมต้องเอาชิรานุยอ่ะมาใช้ท่าไม้ตายที่สองนะครับอัพให้เจ้าซูซานโนโอะเนี่ยโจมตี chain แรงขึ้นนั่นเองนะครับผมแล้วก็มีเรื่องของการไล่โจมตีซ้ำเพิ่มพลังโจมตีลำแสง beam นะครับอ่ารอบด้านก็โดนไปแล้ว สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมเอ่อแล้วก็ฝั่งตรงข้ามยังไงมันก็ต้องเพิ่มพลังโจมตีลำแสง beam อยู่แล้วนะครับมันก็โดนไปอีก สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเสร็จแล้วนะซูซานโนโอะเนี่ยมีการโจมตีทะลุ barrier คุ้มครองนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องสนใจนะครับผมว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันจะมีการติดสถานะ barrier คุ้มครองหรือเปล่านะครับเพราะว่ามันตีทะลุอยู่แล้วนะแล้วก็ตีโดน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับผมบอกได้เลยว่าไอ้นี่เหมาะกับ raid boss มากๆนะครับเออเหมาะที่สุดละไอ้ที่เขาป้อนอ่ามาให้เราใช้นะครับผมไอ้นี่เหมาะสุดนะต่อมานะครับผม Double O Quanti Quantum Burn Version นะครับผมอ่าอันนี้ก็เป็นตัวเก่านะอ่าบอกไว้ก่อนนะครับตัวนี้ต้องได้รับการ modify สักนิดนึงนะครับผมเออไม่งั้นเขาจะยืนอยู่สนามไม่ได้นะครับก็จะมีเรื่องของการใส่นักบินเสริมนะครับผมเพิ่ม เอช พี เพิ่มป้องกัน beam เข้าไปนะครับแล้วก็ถ้าจะให้ดีนะ part เสริม custom เนี่ยก็อยากจะให้ใส่ เอช พี แล้วก็ใส่ป้องกัน beam เข้าไปจะดีนะครับผมสุดท้ายนะอ่าอัพดาวม่วงได้ก็ยิ่งดีนะครับอ่ะมาดูกันนะครับผมตัวนี้เนี่ยใช้ท่าไม้ตายที่หนึ่งนะครับเอ่อมีการรักษาสภาวะผิดปกตินะเพราะว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันจะมีการเล่นสภาวะผิดปกติด้วยซึ่ง skill ป้องกันนะครับมันป้องกันไม่ได้นะเพราะฉะนั้นเราต้องรอให้ติดก่อนแล้วค่อยมารักษากันอีกทีนะไม่ว่าจะเป็น skill ติด stun skill หลับ skill ห้ามใช้ถ้าไม่ตายอะไรอย่างเงี้ยอ่าอันนี้สามารถใช้ได้นะครับเออแก้ทางกันไปนะต่อมานะครับผมก็เป็นสายสนับสนุนนั่นเองนะครับอ่าตัวนี้นะครับผม ซันเดเมียลกันดั้มไดโชกุนนะครับอันนี้เรารู้กันอยู่แล้วเนาะว่าผมใช้เนี่ยเพราะว่า skill ธรรมดาที่สามนะมีการติดสถานะ super armor นะครับแล้วก็ถ้าไม่ตายนะครับผมมีการเพิ่มความเสียหายของวัตถุเข้าปานะครับผมเออก็จะเพิ่มให้กับเจ้าซูซานโนโอะนั่นเองนะครับแล้วก็ถ้าไม่ตายของเขาเนี่ยอ่าถ้าไม่ตายที่สองนี่นะมีการโจมตีลักษณะแบบ chain ด้วยนะครับเออก็ช่วยกันปั่น chain นิดนึงนะครับประมาณนี้โอเคครับผมอ่ะหลักๆเลยนะครับก็คือเราจะต้องทำให้ทีมรอดโดยการเล่นบล็อกศูนย์ความเสียหายกับ barrier คุ้มครองนะครับอ่าซึ่งผมก็ใช้ตัวที่ค่อนข้างเก่านะผมเชื่อว่าผู้เล่นทุกท่านเนี่ยน่าจะมีกันนะครับผมเออน่าจะมีกันนะคำถามต่อมานะครับผมว่าอ่าถ้าหากว่าผู้เล่นเนี่ยไม่มีอ่าบล็อกศูนย์ความเสียหายไอ้เจ้ากันดั้มเดซไซส์เนี่ยอ่าผมจะบอกไว้ตรงนี้นะครับคุณแค่หาตัวที่บล็อกประมาณ สองหมื่น ถึง สองหมื่นห้าพัน up นะครับผมเออคุณก็โอเคแล้วนะแล้วยิ่งมีการลดความเสียหายด้วยจะยิ่งดีมากๆนะครับอ่าต่อมานะครับผมเรื่อง barrier นะครับผมอ่าถ้าหากว่าคุณเนี่ยจะหา mobile suit ห้าดาวหรือตัวอื่นๆนะครับที่สามารถแจก barrier นะครับผมแจก barrier ให้กับทีมได้อันนี้จะดีมากๆนะเออตัวนี้ผมก็เลยเลือกเป็นอาคาสกิชิรานุยนะครับอ่าแล้วเขาก็มีการเล่นอ่าถ้าไม่ตายที่สองด้วยนะเออซึ่งจะทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาโจมตี critical ไม่ได้มันก็จะไม่แรงสักเท่าไหร่นะฮะมันจะทำให้ทีมของเราอ่ะมีชีวิตรอดนั่นเองนะครับเอออันนี้คือ trick นะครับผมเออวิธีการที่ทำให้ทีมรอดนะครับอ่านอกนั้นก็จะเป็นตัวเสริมทั้งหมดนะครับอ่าอย่างไอ้เจ้า ดับเบิลโอ ควันทีตัวนี้ก็อ่าพยายามทำให้ทีมเนี่ยมันไม่ติดขัดนะครับผมแล้วก็มีการ heal เนาะเออใช้ร่วมกับ เอ็ม เอ นั่นเองนะครับผมต่อมาก็จะเป็นตัว ซันเดเมียลกันดั้มไดโชกุนนะครับคือเอามาเพื่อที่จะ support กับตัว damage แล้วก็ทำให้ทีมเนี่ยไม่ติดสถานะชะงักนั่นเองนะครับผมแล้วก็อาจจะไม่โดนถอยหลังอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับเอาละมาพูดกันก็นานแล้วนะครับผมเราไปดูเลยครับว่าอืมเซตนี้นะเสียวทั้ง raid มันเป็นยังไงนะครับไปครับเริ่มจากไอ้เจ้านี่ก่อนเลยนะครับผม Very Hard ครับผม โอเคครับผมเริ่มในส่วนของ Very Hard นะครับ เป้าหมายของเราก็คือ Doven Wolf นั่นเองนะ ซึ่ง Doven Wolf ก็เป็นประเภทรอบด้านนะครับผม อ่า จะสังเกตเห็นว่าผมแทบจะไม่มีตัวไหนที่มีการชาร์จ อี เอ็น ในเริ่มแรกเลยนะครับผม เพราะว่า เอ่อ เราพยายามทำให้ทีมเนี่ยมีชีวิตรอดนะครับ Very Hard อ่ะมันยังไม่โหดเท่าไหร่หรอก เออ แต่ไปเจอไอ้พวก Super Rare นะครับผม อันเนี้ยโหดหนักมากนะ อ่า อันนี้ก็ซูซานโอนะครับผมฟันแบบง่ายๆสบายๆนะครับ จะสังเกตเห็นว่าซูซานโอเนี่ยมีสถานะโจมตีแบบ critical ด้วยนะครับผม แต่ว่ามันไม่ติด critical นะครับ เออ ก็แค่นี้นะครับผม นี่แป๊บเดียวนะผ่านนะครับผมสำหรับ Very Hard ถัดมานะครับผมในด่าน Rare นะ เรามาดูกันนะครับผมว่าเป็นยังไงกันบ้างเนาะ ก็ด่าน Rare นะครับผมตัวที่เป็นเป้าหมายก็ยังเป็นประเภทรอบด้านอยู่เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งก็เป็นขนมของซูซานโนโออีกแล้วนะ บีทกันดั้มนะครับผม บีทเด็ก เอ่อ บีทกันดั้มนะครับ อ่ะ โอเค ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ ไปเลยครับ โอเคครับผม เรามาดูกันนะ ในด่าน Rare นะครับผม เอ่อ เจ้าบิทเนี่ยเขาจะอยู่แนวหลังนะครับ ซึ่งมันจะไม่เหมือนกับโดเวนวูฟนะครับ อ่า แต่ว่าซูซานโนโอเนี่ยเขามีการกำหนดอยู่แล้วนะ ในท่าไม้ตายที่สองนะครับผมว่า อ่า เขาจะโจมตีประเภทรอบด้านก่อนนะครับ ซึ่งในทีมของฝั่งตรงข้ามเนี่ยรอบด้านมันก็มีแค่ตัวเดียวนี่แหละนะครับ เพราะฉะนั้นเจ้าบิทมันหนีไม่พ้นนะครับผม อ่า ซูซานโนโอก็เล่นท่าไม้ตายที่สองแบบชิวๆสบายๆเลยนะครับ จะสังเกตเห็นว่าทีมของผมเนี่ยมันจะมีการติดสถานะ อ่า พวกห้ามใช้ skill ด้วยนะครับผม อ่า มีการติดระเบิดด้วยนะ ซึ่ง อ่า ดับเบิลโอ คอนทีนะครับผมเขาก็ทำหน้าที่ได้ค่อนข้างดีนะครับ แต่บางทีนะ บางทีบางจังหวะเขาก็ทำไม่ทันเหมือนกันนะครับผม อ่า ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากนะครับ นี่จบเกมแบบเรียบร้อยนะ สบายๆนะครับ ถัดมานะครับผมเรามาดูด่าน Super Rare กันบ้างนะ ว่าเจ้าเซตนี้เนี่ยเป็นยังไงนะครับ อยู่รอดครบสมาชิกหรือเปล่านะครับผม โอเค อ่ะ เดี๋ยวก่อนที่จะไปนะ เรามาดูกันนะครับผม ในด่าน Super Rare นะครับผมจะเห็นว่าทุกตัวเนี่ย อ่า จะเป็นประเภทก่อกวนประเภทโจมตี แล้วก็สนับสนุนนะครับ ซึ่งไอตัวเป้าหมายก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะ เป็นสายรอบด้านนะครับผม อ่า เกงเกาโซตัวนี้นะครับ มันมีความอันตรายอยู่นะ ตรงที่มีการดาวค่าป้องกันลำแสงบีมด้วยนะครับ เออ โจมตีทะลวง skill ลดความเสียหายด้วย ก็คือโจมตีแบบเจาะเกราะนั่นเองนะครับผม อันเนี้ยค่อนข้างที่จะเหนื่อยนะ เออ เหนื่อยก็น่ากลัวนะครับ แล้วก็มีการป้องกันสภาวะลดค่าพลังด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่า อ่า ทีมที่ผมตั้งอยู่เนี่ย มันจะมีชีวิตรอดครบหรือเปล่านะครับ เอ่อ จากที่ผมทดสอบดูเนี่ย รู้สึกว่ามันจะรอดไม่ครบนะครับผม เออ มันจะมีการสูญเสียอยู่บ้าง แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่ชนะเลยนะครับผม ไป ไปดูกันครับ เริ่มแรกมาเลยนะครับผมในด่าน Super Rare เนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะน่ากลัวนะครับผมเพราะว่าเริ่มเกมมาก็คือฝั่งตรงข้ามเขาก็ปุ๊บปั๊บก็ใช้ท่าไม่ตายกันเลยทีเดียวนะครับผมอันนี้น่ากลัวมากๆนะทีมผมเนี่ยบอกได้เลยว่า เอช พี มันจะลดจัดๆแบบนี้นะครับผมเออแต่ว่าพอทีมเราตั้งตัวได้นะครับผมเขาก็จะทำการฟื้นฟู เอช พี ได้ค่อนข้างเร็วนะครับอ่าค่อนข้างเร็วนะก็เลยจะไม่มีปัญหาสักเท่าไหร่นะครับผมก็เรียกง่ายๆว่าทีมมันก็ต้องแข็งในระดับหนึ่งนะไม่งั้นสี่ดาวเนี่ยมันเอาไม่อยู่นะครับแล้วก็มีปัญหาเรื่องของอ่าการเผาด้วยอันนี้ก็ทำให้อ่า ดับเบิลโอ คอนทีนะครับผมเขามีบทบาทที่ค่อนข้างมากนะเออมีการกันเผาด้วยนะอ่าอันนี้ก็ยังพอได้นะครับเซตนี้โอ้โหแข็งอยู่นะเออรอบนี้ไม่ตายนะครับไม่พังสักตัวเลยโอเคครับผมเล่นแบบชิวๆเออมีการกระตุกหน่อยนึงนะอันนี้ขออภัยด้วยนะครับเอฟเฟกต์เยอะมากจริงๆนะ Super Rare นะครับผมอ่าโอเคครับจบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่ะมาดูกันนิดนึงนะนี่นะครับผมซูซานโอเออค่าของเขาก็สูงมากๆนะครับผมอ่ะแล้วมาดูการทำ damage ของซูซานโอกันบ้างนะครับว่าเป็นยังไงนะครับขนาดว่าเขาไม่มีการโจมตีแบบติด critical นะเพราะว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยมีการบล็อกค่า critical ออกไปนะครับการโจมตีเนี่ยก็ยังแรงอยู่นะครับผมอ่าตีเป็นหลักล้านเลยนะหกล้านเอ่ออันนี้เท่าไหร่เนี่ยอ่ายี่สิบสองล้านนะครับเอออ่ายี่สิบสอง ยี่สิบแปดเข้าไปดิเออเนี่ยนะครับผมโอ้โหอันนี้ peak นะเออเจ็ดสิบแปดล้านเลยนะครับเอาเรื่องนะครับใช้ได้เลยนะเนี่ยหนักหน่วงนะครับผมโอเคครับสำหรับใครที่กำลังมองหาเซตที่แบบว่าเป็นสี่ดาวนะครับผมก็ลองเอาทีมนี้ไปพิจารณาดูนะครับเซตเดียวเสียวทั้ง raid นะครับผมขอให้มีความสุขกับเกมครับ